นังพุทธังพุทโธนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควาพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระหัสพระศุกร์พระเสาร์พระเกตุพระราหูกำลังวัน มารักษาราศีหิงสาสัพพัทธะ กะปราหิงสาสารพัดทุกสารพัดสุขสารพัดโรคสารพัดภัย สารพัดเคราะห์จังไรวินาสันติอสีสโตอิติปิโสภควายชวดจลูทานเทาะมรุงมเสงมมีมแมวกระกาจอกุณเทวากำลังปีมารักษาราศี หิงสาสัพพัทธะกะปราหิงสาสารพัดทุกสารพัดสุขสารพัดโรคสารพัดภัยสารพัดเคราะห์ จังไรวินาสันติอสีสโตอิติปิโสภควาประเพกเปรียมโครเฟเลเรียบสิดาสดายกละมันยเทวากำลังเรียไสมกเรสาเรียไสหิงสาสัพพัทธะ กะปราหิงสาสารพัดทุกสารพัดสุขสารพัดโรคสารพัดภัยสารพัดเคราะห์ จังไรวิ